โย่ ผม Gin นะครับผมนะฮะก็ครั้งนี้เนี่ยนะฮะเราไม่ได้มาเล่นเกมหรือมาทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาดูคลิปวิดีโอตัวอย่างใหม่นะฮะของเกม Inazuma Eleven Road เอ้ย Victory Road of Heroes นะครับผมนะฮะก็ผมเพิ่งออกเพิ่งมาเลยนะก็คือแบบเพิ่งมาเมื่อวานแต่ว่าผมไม่ว่างไงเออวันนี้ก็เลยแบบอยากจะแบบเก็บอารมณ์ความรู้สึกแบบการดูครั้งแรกนี้ไว้นะฮะ นี่ฮะที่ผมซื้อซื้อเนี่ยซื้อเนี่ยซื้อนินมาเนี่ยครับผมเพื่อที่อยากจะเล่นเกมนี้เลยนะแต่ว่าเกมนี้แม่งเสือกบอกว่าจะลง พี เอส โฟร์ กับ Android ด้วยแต่ผมไม่ได้ว่ะ Inazuma มันต้องเล่นผ่าน Nintendo เท่านั้นเว้ยเออมาครับผม ก็นะฮะก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็มันมีวิดีโอตัวอย่างใหม่มานะโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเป็นสดๆกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคนะฮะ มาอยากเห็นมานานแล้วคลิปวิดีโอประมาณสามนาทีนะฮะก็น้อยไปหน่อยแต่ก็น่าจะโชว์ระบบ gameplay คร่าวๆมั่งบ้างนะฮะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันเคยโชว์ไปแล้วนะก็คือแต่ว่าแค่แค่เอาตัวละครมาเดินเดินใน map ไปเฉยนะฮะกับมีตัวละครที่กับมีคนสร้างเกมมาบ่นนะเออมาบ่นว่าเอ้ยเกมเราจะมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ก็ไม่ได้โชว์ระบบการ gameplay อะไรมากมายนะฮะสำหรับการตัวอย่างไอ้ที่แล้วอ่ะ โอเคนะฮะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมก็วิดีโอตัวนี้อยู่ใน channel ของ Level ไฟว์ นะครับผมเป็น Level ไฟว์ ที่เป็นสตูดิโอผู้สร้างนะฮะก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอของต้นฉบับไว้ด้านล่างนั่นเองนะครับผมก็ไปดูกันเองได้นะครับ มาฮะเรามาดูกันสดๆไปเลยดีกว่านะ เออมาคลิปนี้ผมไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ที่อะไรตื่นมาปุ๊บผมอัดเลยนะครับเพราะเมื่อเมื่อวานผมเหนื่อยมากนะฮะ มา จัดไปน้อง โอเคเมาส์ขึ้นปะเนี่ย มาครับผมเลเวลไฟครับ เหยียดแค่โอ้ยแป๊บนึงเสียงเกมดังเกินนี่ <laughs> ลดลงหน่อย โอเค มา เปิดมาครับผมอ๋อ นี่ฮะมันก็โชว์ระบบ gameplay นิดหน่อยฮะเอ้ยไม่โชว์อะไรเลยเฮียอย่าบอกเป็นแค่ภาพเออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยให้เฮ้ยให้อารมณ์เหมือนภาค ที ดี เอส ครับแต่ว่า map map กว้างมาก map กว้างมากจริงๆ โอเคส่งให้โกอิจิฮะโกอิจิส่งให้ใครซูริงิเหรอเฮ้ยซูริงิ ซูริงิจากภาคโกอ่ะ เอาว่ะอ่าคาเบมาเอ้ยส่งอ๋อสามารถสามารถปรับเป็นแบบแนวนอนได้ที่แบบเป็นแนวนอนของสนามอ่ะให้อารมณ์เหมือนภาค วี นะฮะ เฮ้ย แนวตั้งเหรอ แนวตั้งแบบอ๋อมันจะอ๋อมันน่าจะมีไว้ support ระบบพวกมือถือนะครับ อืมให้อารมณ์เหมือน Inazuma Eleven เอส ดี เออ เอส ดี แต่ว่า <laughs> แต่ภาพมันจะดูสวยกว่าเยอะเลย เอ้ยกด X กด X อะไรอ่ะกด X เพื่อส่งเหรอ เฮ้ยสามารถเล่นเหมือน Winning ได้ปะที่แบบสามารถเล่นแบบให้เหมือน V อ่ะเออก็น่าสนใจอยู่นะ เออแบบว่าครับจอยแล้วแบบให้มันเล่นเหมือน V อ่ะไอเครื่อง V Inazuma Eleven สิบ สองพันสิบสามมาสไตรเกอร์ปะ เออไอ้นี่ตัวละครภาคใหม่ครับส่งให้โกจิเอ้ยอยากเห็นท่ามึงช่วยส่งให้ท่าเอ้ยยิงโกจิเอ้ยไม่ยิงเอ้ยสึนามิ เฮ้ยสึนามิเหรอ เอาว่ะ ตอนนี้เอ้ยส่งให้ซึรุงิ ซึรุงิส่งให้ตัวใหม่แล้วไงอ่ะมึงโชว์ท่าได้ดีเยอะกูอยากเห็น แต่ถ้าถ้าแต่เท่าที่ฟังดูมันมีเสียงเสียงคนพากย์นะ เอาโกจิส่งให้โกจิแล้วแล้วแล้วไงต่ออ่ะ อะ เฮ้ยส่งยิงเฮ้ย เอ้ามึงยิงอย่างนี้ได้เลยเหรอ อ๋อถ้าเป็นภาค V คือยิงปกติยากมากโอเคปรับเป็นจอใหญ่ให้โอเคขอบคุณครับ รู้สึกเหมือนกีตัวเกมมันจะพยายามให้เราเล่นบนสวิตช์นะครับเออ อ๋อสามารถกดลากได้นะเหมือนระบบใน ที ดี เอส เออส่งให้ไออะไรวะชินโดฮะชินโดปึ๊บปึ๊บเออฟิตทอม เฮ้ยมีเสียงภาคว่ะเฮ้ยผมไม่ชอบว่ะถ้ามันมีเสียงภาคก็แปลว่ามันมีโอกาสสูงที่มันจะฟิกท่านะฮะไม่สามารถใส่ท่าได้ อ่าอ๋อไฟคอนเดโต เอ้ยใช่ไหม อักกีสลาตันฮะ เอาไงอ๋อก็แทนฮะ เออหัดหัดไออะไรวะหัดเทวะ เออโกจิฮะโกจิเป็นเป็นชุดภาคแรกด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเรามาเหลากันทีละช็อตนะฮะ เออ อะไรวะคือจิตวิญญาณอะไรสักอย่างผมตั้งชื่อนะฮะเออไปดูได้ใน Inazuma Eleven Go โคโรสรนนะเออโปรโมท เดซน เออขึ้นอักกระแทกเฮ้ยขับไปว่าพวกเขามากราบคนหลายใจเอ้ยกูจำได้ เฮ้ยนี่ตัวละครภาคใหม่ ผมผมยังไม่ดูถึงภาคนี้อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ค่อยเก็บดู เชด โห เฮ้ยเฟมีเฟ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง สองสองพันยี่สิบสามเดือนสองเหรอ Next inform information information ปล่อย ขายเหรอปล่อยขายเดือนสองเหรอ เดือนสองปีหน้า เชี่ย ปีหน้า เฮ้ย ปีหน้าว่ะ ปีหน้า ลงขายปีหน้าเหรอ ปีหน้าเดือนสอง เฮ้ย อีกสองเดือนดิ เพราะวันนี้วันที่สามสิบแล้วนะครับ ผมอัดวันที่สามสิบนะ ที่จริงวิดีโอตัวนี้มันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้ว แต่ผม แต่ผมไม่ว่าง <laughs> เออ แต่ผมเพิ่งมาอัดวันสามสิบ เฮ้ย แปลว่าอีก อีก อีก อีกสองเดือนนิดๆเหรอ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเดือนสองเนี่ยคือแบบ เดือนสองนี่คือมัน มันปลาย มันปลาย มันปลายเดือนไหมอ่ะ หรือว่าต้นเดือน เดือนสอง ผมว่าเดาน่าจะเป็นปลายเดือนสองพัน เอ้ย ปลายเดือน เดือนสองนะครับ ปีหน้าเดือนสองเหรอ เฮ้ย น่าสนใจครับ น่าสนใจ เหี้ย แล้วกูจะซื้อ ผม ผมต้องข้ามโซนไปซื้อว่ะ อยากซื้อแผ่นนะ แต่ว่า โห แผ่นคงหายากสัตว์อ่ะ เออ เพราะเราไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะครับ เออ การที่จะรอแผ่นมาส่งไทยแล้วแบบไม่โดนโกงได้มันยากมาก เออ สำหรับผมบอกเลยนะ ใครที่จะซื้อเกม Nintendo นะครับ ดูร้านดีๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดดูร้านไม่ดีเนี่ย คุณไปซื้อเกมโซนญี่ปุ่นไปเนี่ย มีโอกาสสูงนะที่คุณจะโดนโกงสูงมากเลยนะฮะ แบบแผ่นมันไม่ส่งมันมาไม่ถึงอ่ะ หรือไม่อาจ อาจจะซื้อดิจิตอลไปเลย ถ้าเกิด เพราะ Inazuma เนี่ยมันไม่ใช่เกม mass นะครับผม มันไม่เหมือน Zelda ไม่เหมือนโปเกมอนนะครับ ที่แบบไอ้พวกนั้นอ่ะมันมีแผ่นเกมขายกันเกือบทุกร้านน่ะ แต่ว่า Inazuma มันหายากหน่อยนะครับ โอเค มาฮะ เดี๋ยวเราจะมาเหลากันทีละช็อตกันเลยดีกว่ามา เดี๋ยวจะดูแต่นี่นี่ นี่ครับผม ก็ Victory Road of Heroes ไม่มีอะไรฮะ นี่ก็มาฮะ มาดูช็อตแรกกันเลย ช็อตแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบแนว แนว ไอแนวตั้งใช่ป่ะ เอ้ย แนวนอน แต่ว่าให้เป็นแบบให้ ให้ ให้แบบให้เดิน ให้ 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 อะไรล่ะ ให้ตัวเราเนี่ยเดินขึ้นไปนะครับผม ให้อารมณ์เหมือนภาค เอ่อ ที ดี เอส นะครับ ที่แบบเราต้องคุมตัวละครซ้ายขวา เออ นี่คือมันเป็นซูริงิใช่ไหม ซูริงิ ซูริงิจากภาคโกครับ รู้สึกเหมือนภาคนี้จะเป็นการเอารวมตัวละครทุกภาคนะครับ ตั้งแต่ภาคแรกยันภาคล่าสุดนะครับ ก็นี่คือเป็นตัวละครซูริงินะฮะจากภาคโก ผมไม่แน่ใจนะฮะว่าภาคนี้เนี่ยมันจะเอาตัวละครภาคโกเนี่ยมันมีอวตารหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดในภาคโกเนี่ยมันจะมีสองอย่างที่มันที่มันแบบที่มันจะแบบเหนือกว่าชาวบ้านนิดนึงก็คือมันจะมีอวตารใช่ไหมกับนิซิแม็ก ซึ่งผมเดาว่าไม่มีอะ <laughs> ผมเดาว่ามันคงไม่เอาระบบนิซิแม็กกับอวตารมา เพราะว่าหนึ่งคือถ้าเอามามันจะโกงเกินนะครับ มันจะทำให้เกมขาดสมดุลไปเยอะเลยนะครับ ผมเดาว่ามันไม่น่าจะเอาอวตารกับนิซิแม็กมานะ ให้อารมณ์เหมือน Inazuma Eleven เอส ดี ฮะ ที่มันเคยลงในมือถืออ่ะ เออ มันมีตัวละครครบทุกภาคเลยนะ ทุกตัวเลย แต่ว่ามัน มันจะไม่เอาอวตารกับนิซิแม็กมานะฮะ เพราะว่าถ้าเอามาเนี่ยมันจะโกงเกินนะครับ เออ มาฮะ ก็มาดูมาเหลาช็อตกันเลยดีกว่า ก็ที่แน่คือตอนเนี้ยมันมีตัวละครจากภาคโกครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีถึงโกแกล็กซี่หรือเปล่านะครับ หรือมีแค่โกโคโนสโตน แต่ผมเดาว่าน่าจะมีถึงโกแกล็กซี่แหละนะครับ เออ มา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดปิดคลิป ผมแค่มาเหลาเฉย ตัวละครนี้ตัวใครวะเนี่ย ตัวละครนี้น่าคุ้นๆนะ เหมือนเหมือนอยู่ในปกเกมนะครับไอตัวเนี้ย เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ เออผมไม่ค่อยเหลาอะไรมากมาย เพราะตัวละครภาคใหม่ ไอตัวไอตัวละครภาคใหม่ที่เราจะได้เล่นเนี่ย รู้สึกเหมือนจะเป็นตัวที่เราต้องควบคุมนะครับ นะครับ อ๋อ นี่ครับส่งให้ชินโดก็ไม่มีอะไรครับ เออนี่คาเบยาม่าครับ ก็นี่คือ อ่า นี่คือเป็นระบบของแนวแบบ เป็นแบบแนว แนว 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 เออ แนวนอนนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนจากการบุกขึ้นหน้า บุกขึ้นตรงอ่ะ เป็นบุกขึ้น ขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะ ให้อารมณ์เหมือนภาค V นะครับ ก็นี่ก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะมีระบบการส่งนู่นนี่นั่น ก็สามารถที่จะส่ง ส่งบอลไปด้านล่างเลย ให้อารมณ์เหมือน Winning นะครับ เออ ให้อารมณ์เหมือน Winning ก็น่าจะสามารถใช้จอยเพื่อเล่นแบบเหมือน Winning ได้ คือแบบส่งบอลซ้ายขวา แต่คงจะเลี้ยงไม่ได้นะครับ เลี้ยงแบบเลี้ยงท่า เออ ไม่น่าได้นะครับ อาจจะได้แบบ ได้แบบฟุบพุ่งนิดหน่อยเหมือนภาค V อ่ะ เออ นะครับ ไปต่อ อ๋อ นี่ไง ชูระบบเรื่องแนวตั้งเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยว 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 แป๊บนึง จึ๊ด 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 นี่ไงฮะ เห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นรูปมือถือเห็นปะ นี่ก็คือถ้าเกิดเราสามารถที่จะเล่นในรูปแบบที่มันเป็นแบบมือถือได้นะฮะ ก็คือเป็นระบบแนวตั้งนะครับผม แนวตั้งแล้วก็เลี้ยงบอลขึ้นไปข้างบนนะฮะ ให้อารมณ์เหมือน เอ่อ ภาค Inazuma Eleven เอช ดี นะครับ ที่มันเคยลงให้กับมือถือแล้ว แต่มันปิดไปแล้วนะ เออ โอเคครับ ไม่มีอะไรมากมาย อืม อ๋อ ส่ง อ๋อ อ๋อ สามารถที่จะเลี้ยงบอลได้ไปเลย ถ้าก่อ ถ้าเกิดตัวละครเราค่า status มากกว่าอีกฝั่งเนี่ย เราสามารถที่จะชนได้เลยนะฮะ โดยไม่ต้องใช้ท่า โอเคครับ กลับมาเป็นระบบเหมือนเดิมครับ อืม สามารถ อ๋อ สามารถที่จะดัดแปลงได้นะครับ ว่าจะให้เป็นแบบแนวไหนนะครับ อ๋อ นี่ชูระบบเกี่ยวกับสวิตช์ คือเกมเนี่ย เกมเนี่ยมันจะแนะนำให้เล่นบนสวิตช์นะครับผม เพราะว่า <chuckles> เพราะว่ามันควรจะเป็นเล่นบนสวิตช์อยู่แล้วอะเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีสวิตช์ก็เล่นบนมือถือก็ได้นะครับ แต่ว่าต้อง ผมแนะนำนะครับ ซื้อเถอะ กราบ กูกราบซื้อเถอะนะครับ เพราะว่าผมว่าเดาว่าถ้าเกิดลงมือถือเนี่ย โอ้โฮ แม่งแน่นอนนะ เอ พี เค กันมากันไม่แน่ เอ พี เค ลง เอ บี บี Data กันอย่างเมามันนะฮะ แต่ว่าชื้อซื้อเถอะนะครับ เกมมันจะได้ไปต่อนะครับ เพราะว่าที่จริงอะ เมื่อก่อนผมก็เป็นนะ ซื้อเกมเถื่อน โหลดเกมเถื่อน แต่เดี๋ยวนี้ผมก็จะพยายามใช้ของแท้ให้มันมากขึ้นนะฮะ ก็ <chuckles> แต่ว่าผมก็ว่าอะไรมากไม่ได้นะ แล้วแต่คนนะครับผม เพราะว่าที่จริงอะไอ้ Inazuma Go Chrono Zone ที่ผมเล่นน่ะ หรือไม่แต่ภาค ไลน์ มันก็โหลดเถื่อนนะครับ แต่ว่าผมก็ ที่ผมตั้งใจจะซื้อบน Switch เนี่ย เพื่อที่จะไถ่บาปด้วยนะ เพราะว่าอยากจะสนับสนุนค่ายของ Level ไฟว์ นะครับ ประมาณนี้ โอเค มา ฮึบ ส่งให้โกจิครับ ส่งให้จิ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ มันก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้เหลาเยอะนะครับ อืม อ๋อ นี่ตัวละครภาคใหม่ครับ อ๋อ สึนามิ สึนามิ อ๋อ มี ก็ โอ้โฮ ลึกอยู่เหมือนกันนะ ไอ้สึนามิก็เป็นตัวละครหลักเหมือนกันนะครับในภาคแรกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาเวอร์ชันไหนมานะครับ เอ่อ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า สึนามินี่มันเป็นเหมือนเป็นแบบตัวละครในภาคแรกหรือเปล่านะครับ อ้อ ไอ้หัวหย่อย ๆ นี่น่าจะเป็นไอ้นั่นน่ะ อะไรวะ คุโดเปล่า เออ คุโดหรือ หรือคิโดวะ ไม่แน่ใจนะครับ ไอ้ ไอ้ ไอ้ที่มันใส่หน้ากาก ไอ้ที่มันใส่แว่นตาอะนะครับ เออ อ๋อ นี่ครับ ไม่มีอะไรนะครับ อืม ส่งระบบนู่นนี่นั่นนะครับ อา โอเค มีอะไรให้เหลาเพิ่มไหมเนี่ย อ้อ โอเคครับ ส่ง นี่ครับ อ๋อ นี่ ๆ ๆ ๆ ช็อตนี้ ผมงงช็อตนี้มาก นี่ ๆ ช็อตนี้เลย นี่ครับ ซึรุงิส่งให้โกจิ โกจิยิงเลยครับ เออ เฮ้ย แปลว่าภาคนี้มันไม่ fix นะครับผม ก็คือแบบถ้าเกิดคุณอยู่ในจังหวะที่ใช่ แล้วก็มี status ที่เพียงพอเนี่ย คุณสามารถที่จะยิงได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ท่านะครับ ก็ดีครับ ก็ดี ก็ดีครับ ก็ดี ก็ดี แต่ถ้าโหวตว่า ถ้าเกิดเป็นในภาค V เนี่ย ก็คือถ้าเกิดคุณไม่ใช้ท่ายิงเนี่ย มันก็ไม่เข้าหรอกครับ เว้นแต่มันจะดวงซวยจริง ๆ นะครับ เออ โอเคนะครับ มาครับผม ก็นี่คือชูระบบนู่นนี่นั่นนะครับ มี ฮึบ ๆ ๆ นี่ครับ Fist Time โอเคนะครับ มาเหลาตรงช่วงนี้ดีกว่า ถ้าเกิดผม ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีระบบใส่ท่าหรือเปล่า ถ้าเกิดมันมีภาค มันมี มันมีภาคท่าเนี่ย ก็คือมีการพูด พูดชื่อท่าเนี่ย มันมีโอกาสสูงนะที่มันจะ fix ท่านะ ก็คือแบบมันมีท่าไหนก็ท่านั้นน่ะ เออ ไม่สามารถที่จะใส่ท่าได้นะครับ เอ่อ ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่าตัวเกมเนี่ยมันจะ มันจะสามารถใส่ท่าไม้ตายได้หรือเปล่านะครับ เออ นะ ต ต่อ ต่อให้ใส่ได้ อะ สมมุติถ้ามันใส่ได้ มันคงจะไม่พูดชื่อท่าครับ แค่จะแบบ ฟึบ ๆ ๆ เป็นเสียงเอฟเฟกต์เฉย ๆ เออ มา โอเค มาครับ ต่อครับผม ก็นี่คือ อ่า โกอิจิใช้ครับ นี่ อ๋อ นี่ระบบ interface interface การใช้ท่า ที่จริง interface นี่ครับ โอเค interface การใช้ท่าครับผม อ๋อ นี่มันจะมีบอกครับผม จะมีนี่ นี่ ๆ ข้างบนครับ เป็นค่า status นู่นนี่นั่น อ๋อ อ๋อ มันจะบวกเฉลี่ยรวมของ ของ ของตัวละครนั้น ๆ ด้วยเว้ย เฮ้ย ก็ดีนะ เราได้รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีค่า status เท่าไร แล้วเราสามารถที่จะยิงเข้าหรือเปล่านะ เพื่อที่จะให้เราต่อ ที พี เปล่า เออ ยิงแบบ โอ้ นี่มีการยิงแบบธรรมดาครับ กับยิงแบบใช้ท่า อ๋อ จะมี status บอกเป็น G ไอ้ จี พี นี้น่าจะเป็น status แบบร่างกายนะครับผม คือค่าความเหนื่อยนะครับ ที พี คือค่าเกจพลังการเตะท่าไม้ตายนะครับ อ๋อ มันจะมีบอกเลยว่า status รวมเท่าไร นี่ สี่ร้อยแปด นี่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึงได้รับได้ไง เออว่ะ เฮ้ย แต่ ที พี แต่ ที พี นี่เยอะนะ เยอะมาก สี่ร้อย ห้าร้อย เลยอะ แต่ผมไม่แน่ใจว่านี่มัน late game หรือยังนะครับ มาครับ ก็ ก็ยิง Fire Cornetto ไปครับผม โอเคครับ มาครับ Endo ครับ มาครับ เรามาเหลา Endo กันเถอะนะครับ มา กด Hondo อึ๊บ รับได้ไหม รับได้ แป๊บหนึ่ง ๆ มา ขอหน้าเอนโดก่อน โอเค นะครับ มาครับ เรามาเหลาเอนโดกันเถอะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันจะเอาเอนโดเวอร์ชันไหนมา คือเอนโดอะมันมี สาม เวอร์ชันเว้ย ก็คือเป็นเวอร์ชันภาคแรกอะ คือเป็นเวอร์ชันที่แบบเป็นคลาสสิกอะ ที่มันเอนโดไปจบที่บอลโลกอะ แล้วไปเจอกับปู่มันนะครับ เออ กับ สอง ก็คือเป็นเอนโดในเวอร์ชันภาค Go ครับ เออ อา เอนโดภาคแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไร ก็จะมีท่าหัตถ์มารสยบฟ้า หัตถ์เทวะ ใช่ไหม ค้อนเหล็กแห่งความพิโรธ หัตถ์ฝ่ามิติ ใช่เปล่า แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ท่าผ้าคลุมอะ เออ ลืมอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าจะ ถ้าเกิดเป็นภาค Go เนี่ยจะได้หัตถ์เทวะ วี ใช่เปล่า เออ เป็นแบบหัตถ์เทวะ วี นะครับ เออ แล้วก็มีอวตาร อวตารภาค วี นะครับ แต่ว่าอวตารตัดทิ้งไปครับ ไม่น่ามีอะ เออ มันคงไม่ใส่มานะครับ อวตารตัดทิ้งไป กับภาค กับภาคล่าสุดนะครับ กับเอนโดเวอร์ชันภาคล่าสุด ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ สาม เนี่ย ไอ้ สาม เวอร์ชันเนี่ย มันจะเอาเวอร์ชันไหนมา หรือไม่ก็มันอาจจะเอามาหมดเลยนะครับ แต่ว่าใจอะผมอยากจะให้มันเอามาแค่เวอร์ชันเดียวพอ แต่ว่าเอาท่าไม้ตายจากทุกภาคอะมารวมกันที่ตัวเดียวนะครับ มันจะได้ไม่เยอะนะครับ เออ ผมว่าเดาน่าจะเป็น เป็นแบบ สาม มากกว่า ก็คือแบบตัวละครเป็นเวอร์ชันภาคล่าสุด แต่ก็มีท่าทุก ทุกภาคอะ เออ มาใส่ในอัด มาอัดใน ในตัวคนเดียวนะครับ ก็มีโอกาสสูงที่มันจะสามารถใส่ท่าได้นะครับ มีโอกาสสูงเหมือนกัน โอเค มาครับ อ้อ นี่ก็โอเคนะครับผม นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า มาครับ มาดูกันตัวละครนะครับผม ตัวละครนี่ก็ไม่มีอะไร ก็จะมีตัวละครจากภาคแรก เออ เฮ้ย มีโซเมโอกะว่ะ โซเมโอกะเวอร์ชันแรก โอเค อ้อ อา โอเค น่าจะไม่ใช่แล้ว น่าจะไม่ใช่ สะ เวอร์ชัน สาม ที่ผมบอกแล้ว น่าจะเป็นการเอาตัวละครเอนโด สาม เวอร์ชันดีกว่านะ เออ น่าจะ น่าจะ อ่า น่าจะเอามา สาม เวอร์ชันเลย เออ น่าจะเอาเอนโด สาม เวอร์ชันมาเลย เออ น่าจะนะ เพราะว่ามันมีโซเมโอกะไง โซเมโอกะเนี่ย ดูไอ้หัวโล้นเนี่ย เออ นะครับ เป็นเวอร์ชันภาค เป็นเวอร์ชันภาคแรก แต่ไม่แน่ใจครับว่ามันจะรวมกันหรือเปล่าอะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันเอาทั้ง สาม เวอร์ชันมารวมกัน หรือว่าแค่แบบเวอร์ชันเดียว ก็ที่เหลือก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction เอ่อ react นะ react แล้วกันนะครับผมนะฮะ เป็นการดูกันสดๆนะของตัวอย่าง Inazuma Eleven เอ่อ Victory Road of Heroes นะครับผม ก็คือถนนแห่งเสรีภาพ เอ๊ย ชัยชนะแห่ง อะไรวะ เอ่อ Victory Victory คือชัยชนะ ชัยชนะของ ของถนนวีรบุรุษ <chuckles> ใช่เปล่า แปลแบบโง่ๆนะครับ ก็ เอ๊ย มีเฟย์ด้วยนะครับ อืม มีซานัก อืม อวตารไม่น่ามี <chuckles> โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งฮะเกมออก เอ่อปีหน้าเดือนสองนะครับก็มาดูกันครับว่าตัวเกมรูปแบบจริงจะเป็นยังไงตัวนี้น่าจะเป็น พี วี แรกนะฮะคือเป็นแบบตัวอย่างแรกเดี๋ยวน่าจะมีตัวอย่างต่อๆไปมาอีกนะครับพอ Level ไฟว์เนี่ยมันชอบมันชอบแบบมันชอบส่งปล่อยตัวอย่างมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ โอเคถ้าเกิดเกมมันเสร็จอะนะ <laughs> ถ้ามันปล่อยตัวอย่างมาเรื่อยๆโอเคไปละ ถ้าเรามีความกล้า เราก็จะเปลี่ยนอนาคตได้นะครับผมโอเคไปละบายครับผม <tsk> อู้น่าเล่นเว้ย